M แปดหนึ่ง ตอนนี้ออกนครปฐมกำแพงแสนนะ ออกได้ทางเดียวแล้วตอนนี้ เหมือนเขาบังคับให้ออกละ มา ไม่รู้ว่าเป็นทางออกหรือยังไง แต่คือบังคับให้มาทางนี้ทางเดียวนะคะ สิ้นสุดนะ ไปกรุงเทพเลี่ยงถนนเพชรเกษมบรมใช้อำเภอกำแพงแสนนะคะ ออกตรงกำแพงแสนนะ ถ้าใครเคยมา อ่า กำแพงแสนนครปฐมจะ จะรู้ จะเห็นว่ามันจะมีทางขึ้น อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะคะ อันนี้เป็นแบบกาญจนบุรีจะเข้ากรุงเทพนะคะ เราก็จะไปลงที่ตรงกำแพงแสน ก็วิ่งสบายนะ ต้องบอกอย่างงี้ วิ่งมาตรงๆเลยเนาะ ใช้กำแพงแสนนะคะ จริงๆก็อยากจะไปนครปฐมต่อ แต่ไปกำแพงแสนก็ได้ ไปดอนตูม ออกได้ไหม เขาให้ออกไหม เดี๋ยวต้องลองดู เอ่อ งั้นเราไปนครปฐมเลยละกัน เราไม่ได้ไปกำแพงแสนนะคะ ไม่น่าจะไกลมาก แสดงว่าให้ออกที่นครปฐมได้ คือยังไงเราไปนครปฐมอยู่แล้ว เนาะ น่าจะไปเข้าตัวเมืองเดา เพราะเราต้องวิ่งมาอีกหน่อย อันนั้นคือออกกำแพงแสนดอนตูมไปเลย แสดงว่ามีทางขึ้นอีกทาง แต่ถ้าใครสนใจจะขึ้นช่วงนี้เนาะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ที่เขาเปิดให้ทดลอง ขึ้นตรงกำแพงแสนได้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่าจะลงมาบรรจบตรงไหนนะ อ่า ลงมาแล้ว เดี๋ยวขอดูแมปอีกเครื่องหนึ่งก่อน ก็คือมา เอ่อ ตรงสำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมพอดีเลย วนลงมาปุ๊บถึงเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าเมืองกัน
ขับต่อไปอีกหกกิโลเมตร
โอ้ รถติดนิดนึงเหมือนกัน อ๋อ ไปออกนู่นเลย อ๋อ เราก็มาออกตรงนครปฐมนั่นแหละดีสุด เพราะว่าถ้าไปกำแพงแสนมันคือจะซ้ายเนาะ หมายถึงว่าวิ่งไปทางกำแพงแสน อันนี้เราก็คือจะวิ่งเข้านครปฐมเพื่อจะเข้าตัวกรุงเทพเนาะ ก็รถติดนิดนึงแหละ รถติดเลยแหละ อืม ใช้ได้เลย แต่จริงๆมันเขามีทางเลี่ยง ก็โอเค ประมาณนี้นะคะ ของมอเตอร์เวย์กาญจนบุ วิ่งสบาย สบายเลย บอกเลยวิ่งสบายนะคะ โอเค งั้นขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ